มาแล้วจ้า มิว นิษฐาเผยความน่ารักลูกชายคนเล็กสมาชิกใหม่ของครอบครัว ก่อนอื่นเลยทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านคุณแม่ลูกสองมิว นิษฐา ที่ล่าสุดได้คลอดลูกคนที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ซึ่งเป็นลูกชายนั่นเอง โดยในไอจีส่วนตัวของมิว นิษฐาได้ออกมาเผยความน่ารักของลูกชายพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า Welcome to the world baby ท่ามกลางชาวเน็ตและเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบไม่ว่าจะเป็น Congratulations ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ขอให้แข็งแรงทั้งคู่ ทั้งคุณแม่และเบบีนะคะ Congratulations ค่ะ เป็นต้น